แม่คะ คุณครูให้หนูทำการบ้านเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่หนูสนใจ แต่หนูคิดไม่ออกเลยค่ะว่าจะทำอะไร ลูกลืมวัฒนธรรมพื้นบ้านของเราชาวหลังสวนชุมพรไปแล้วหรือลูก จริงด้วยค่ะแม่ แต่แม่คะ หนูยังไม่ค่อยรู้ถึงประวัติและความเป็นมาของวัฒนธรรมนี้เท่าไหร่นัก คุณแม่ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ได้เลยลูก แม่จะเล่าให้ฟังจ้ะ ประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธง เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำหลังสวนจังหวัดชุมพร หนึ่งเดียวในสยาม มีมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปี ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และได้รับการจัดให้เป็น Unseen Thailand จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รวมทั้งกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ยังได้ประกาศให้การแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธง ขึ้นเป็นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านกีฬาพื้นบ้านอีกด้วยนะลูก โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยค่ะแม่ หนูเพิ่งรู้ว่ามีวัฒนธรรมอันทรงเกียรติแบบนี้อยู่ในจังหวัดชุมพรของเรา ใช่แล้วล่ะลูก ซึ่งประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธง จะจัดในช่วงเดือนตุลาคมของทุกปี ในช่วงเช้าจะเป็นการแห่พระ โดยแต่ละวัดจะตกแต่งเรือพระที่มีพระพุทธรูป ส่วนมากจะเป็นปางเสด็จมาจากชั้นดาวดึงส์ แล้วชาวบ้านก็จะทำการตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อทำบุญตามความเชื่อว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาจากโปรดพุทธมารดาที่ดาวดึงส์ แม่มีภาพบรรยากาศการแห่พระบกมาให้ลูกดูด้วยนะ แม่เนี่ยไปช่วยตกแต่งเรือของวัดในทุกๆปี ซึ่งลูกจะเห็นได้ว่าเรือประดับตกแต่งอย่างงดงามเต็มไปด้วยดอกไม้ ผลไม้แกะสลัก โชว์ความปราณีตวิจิตรบรรจง ผ่านเรือพระบกได้อย่างสวยงามเลยล่ะลูก น่าสนใจมากๆเลยค่ะแม่ ครั้งต่อไปหนูจะไปช่วยแม่ตกแต่งเรือพระบกค่ะ หนูอยากสืบสานวัฒนธรรมดีๆเหล่านี้เอาไว้ค่ะ ดีมากเลยลูก หลังจากช่วงเช้าที่มีการแห่พระ ช่วงบ่ายก็จะมีการแข่งเรือยาวขึ้นโขนชิงธง โดยการแข่งขันที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร หนึ่งเดียวในสยาม นั่นคือ นายหัวเรือฝั่งไหนจับหวายแถบธงได้ก่อน ฝั่งนั้นเป็นผู้ชนะ ไม่ได้ตัดสินว่าเรือลำใดถึงเส้นชัยก่อน ซึ่งนายหัวเรือต้องมีจังหวะและสายตาที่เร็ว แม่นยำ และแข็งแรง ในการดึงกระชากเอาผืนธงที่มีก้านหวายเสียบอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ออกมาอย่างสุดแรง โดยต้องอาศัยความสัมพันธ์ของฝีพาย นายหัวเรือ และนายท้ายเรือประกอบกัน จึงจะสามารถจับธงได้ สิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างสีสันของความสนุกสนาน ตื่นตาและเร้าใจให้กับผู้ชมกองเชียร์เป็นอย่างมากเลยล่ะลูก แค่ฟังคุณแม่เล่าก็สนุกแล้ว อยากไปเชียร์ถึงสนามแข่งแล้วสิคะ แม่มีภาพบรรยากาศที่แม่ถ่ายไว้เมื่อปีที่แล้วมาให้ลูกดูจ้ะ
อย่างนี้ได้ดูดีแน่นอนใครจะอยู่ใครจะไปประกาศแห่งไปเอาเลยเว้ยน่าดูน่ามองครับเราอะไล่ดีดีตามดีกันมาไล่กันไปเลยไล่กันไปเลยเหลืออีกประมาณสามสิบเมตรสุดท้ายใครจะขึ้นโขนก่อนใครจะขึ้นโขนก่อนครับเอาเลยเว้ยใครอยู่ใครไปใครได้เริ่มเลยขึ้นโขนมาแล้วปีนขึ้นโขนเลยเว้ยใครที่จะไปได้
ที่แม่เล่าไปเนี่ยยังบรรยายความสนุกได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของของจริงเลยนะจ๊ะ ลูกต้องไปสักครั้งในชีวิตนะ หนูตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะเอาประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงไปทำเป็นการบ้านส่งคุณครู และนำเสนอเพื่อนๆในห้องเรียนค่ะ เป็นไงบ้างลูก งานที่นำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย คุณครูและเพื่อนๆประทับใจกันไหม คุณครูและเพื่อนๆทุกคนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะแม่ ทุกคนเพิ่งรู้ว่ามีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวชุมพรแบบนี้อยู่ค่ะ แล้วทุกคนบอกว่าปีนี้จะไปดูแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงแบบนี้ให้ได้เลยค่ะ หนูดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามของเราชาวชุมพรค่ะ ดีมากจ้ะลูกรัก วัฒนธรรมจะอยู่สืบต่อไปได้ ต้องอาศัยคนรุ่นใหม่ในการสืบทอดและเผยแพร่ ให้วัฒนธรรมอันดีงามแบบนี้คงอยู่ต่อไป เป็นมรดกอันล้ำค่า หนึ่งเดียวในสยามของลุ่มแม่น้ำหลังสวน จังหวัดชุมพร ค่ะแม่